น้องจิ๊บสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจิ๊บปกฉัตรค่ะ ก็วันนี้มาทำสีผมที่ร้านแล้วก็มาตัดอีกแล้วนะคะ
สีอะไรวันนี้
วันนี้สีอะไรต้องถาม
มอคค่านะคะ
สีมอคค่าก็ตัดด้วย
หัดพี่จิตรลองจัดผมให้น้องมาด้านหลังหน่อยสิ
ทำจริงๆแล้วจิ๊บเป็นคนที่ผมเสียมาก แล้วก็ทำสีทุกวันแห้งกรอบกรังมาก
<laughs> ม้วนผมทุกวันนะ
วันนี้ ใช่เพราะว่าม้วนผมทำทุกวันเลย แล้วก็วันนี้พี่จิตรทำอะไรให้ก็ไม่รู้แต่รู้แค่ว่า
เมล ทำทรีทเมนต์แล้วก็ทิสี
มันนิ่มมากเหมือนโฆษณาแพนทีนนะคะ
<laughs> นะเดินด้านหลังกันหน่อยพี่
แต่อันนี้เป็นโฆษณาฟินิกซ์ใช่ไหมคะ
ฟินิกอันนี้โฆษณาฟินิกค่ะทำอะไรคะ
อ่า หันหลังนิดนึงค่ะพี่จิตรเลย
อันนี้ตัดตรงค่ะ
อ๋อตัดตรงนะคะ
ค่ะ
layer นิดเดียวนิดหน่อยไล่ๆผมงุ้มนี่นะคะ
ใช
โอเคน้อง่จิ๊บเปลี่ยนบุคลิกแล้วเปลี่ยนลุคแล้วเพราะว่าวันนั้นดัดผมไปนะพี่จิตรนะ
ค่ะ เปลี่ยนลุคแล้ว ใช่ค่ะ
ดีใจที่มาทำสีวันนี้นะคะ
ขอบคุณเหมือนกันที่ดูแลกันมาตลอดเลยทำให้ผมแห้งๆนี่กลับกลายเป็นนุ่มสุขภาพดีด้วย
ค่ะ <laughs> ค่ะฝากผลงานนิดนึงสิ
ก็ตอนนี้นะคะขอฝากค่ะซิทคอมเรื่องคัพเค้กรักล้นครีมนะคะทางช่อง 9 ค่ะ แล้วรวมถึงงานพิธีกรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกต102.5 นะคะ ทุกเช้า 8 โมงถึง 10 โมงเจอกันได้นะคะ แล้วก็ มีพิธีกรก้าวอัจฉริยะรายการดีๆสำหรับใครที่อยากเลี้ยงลูกให้เป็นอัจฉริยะต้องดูนะคะ
ได้
รวมถึงอีกหลายรายการค่ะเจอที่ไหนฝากติดตามด้วยละกัน
ค่ะ ได้เดี๋ยวให้น้องติดตามนะสวัสดีค่ะค่ะ